ประกัน ดอท คอม เปิดแคมเปญใหม่ประกันสุขภาพช่วงนี้ป่วยหนักป่วยนานค่ารักษาพอไหมป่วยนอนยังยิ้มได้ประกันสุขภาพแพ็กเกจ Health Me คุ้มครองสูงสุดครั้งละสิบล้านบาทเริ่มต้นปีละ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทอัปเกรดค่ารักษาพยาบาลสูงสุดสิบล้านบาทค่าห้องสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันค่ารักษาจ่ายตามจริงไม่จำกัดจำนวนครั้งเข้ารักษาได้ทุกโรงพยาบาลครอบคลุมตั้งแต่ หกถึงเจ็ดสิบ ปีรวมค่าการรักษาติดเชื้อโควิด สิบเก้า สนใจสั่งซื้อที่ใต้คลิปนี้เลย พิธีรดน้ำศพบีม ปภังกรคุณแม่ร่ำไห้กอดมายด์ ลภัสลัลเพื่อนเผยไม่มีสัญญาณกระจากลาใดๆวงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงดาวรุ่งมากความสามารถบีม ปภังกรวัย ยี่สิบห้า ปีจากไปอย่างกระทันหันเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาทางครอบครัวได้ให้แพทย์ตรวจพิสูจน์ถึงสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดและในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมช่วงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ณ ศาลา ณ ศาลาพิพัฒนปริยัติสุนทรวัดเทพลีลาได้มีพิธีรดน้ำศพบีม ปภังกรเลิกเฉลิมพจน์โดยเมคุณแม่ดาวิเลิกเฉลิมพจน์และครอบครัวรวมถึงเพื่อนมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากอาทิมายและภัสลันรวมถึงเพื่อนนักแสดงน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์และเพื่อนร่วมค่ายบล็อกคลาไทยเทเลวิชันขณะที่คุณแม่เสียใจโผล่เข้ากอดมายและภัสลันร้องไห้ด้านแม่ดาวิกาได้เผยว่าบีมเป็นลูกคนเดียวยังเสียใจอยู่และยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใดๆแต่ส่วนตัวยังไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องบีมเพราะตนเองเป็นคนเข้าไปเจอร่างของน้องตอนที่เสียชีวิตและก่อนเกิดเหตุน้องบีมได้ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนและทานข้าวเย็นก่อนกลับมานอนตามปกติจนกระทั่งมาเจอว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วเบื้องต้นในใบมรณบัตรระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลวส่วนผลการชันสูตรศพที่ชัดเจนจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจยังต้องรออีกประมาณสามสัปดาห์และกำหนดสวดอภิธรรมศพเริ่มวันที่นี้เป็นวันแรกในเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น โดยจะสวดเป็นเวลาห้าคืนถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมและจะฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ขณะที่นายอัครวัฒน์โชคปิยเศรษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเพื่อนของบีม ปภังกรซึ่งเป็นเพื่อนที่ร่วมเตะบอลด้วยกันก่อนเสียชีวิตเล่าว่าเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคมตนและเพื่อนรวม หก คนนัดกันไปเตะบอลที่สนามบอลย่านสุคนธสวัสดิ์ซึ่งตนแฟนสาวและบีมนัดเจอกันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเพื่อไปทานหมูกระทะกันก่อนหลังจากนั้นชั่วโมงกว่าๆราว หกโมงเย็นก็ไปที่สนามบอลเมื่อไปถึงก็มีการวอร์มร่างกายมีการส่งบอลกันก่อนเตะจริงซึ่งยอมรับว่าไม่มีสัญญาณใดๆที่บ่งชี้เลยว่าบีมจะมีอาการผิดปกติซึ่งเป็นเหมือนกับวันปกติวันหนึ่งโดยคืนนั้นเตะบอลกันเสร็จประมาณสี่ทุ่มกว่าก่อนที่จะไปทานข้าวต้มต่อที่ร้านและคุยเล่นกันถึงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งบีมก็ขอตัวกลับบ้านก่อนจนมาทราบภายหลังว่าเสียชีวิตแล้วรู้สึกตกใจมากและไม่อยากให้เป็นเรื่องจริง